I'm a big, big girl in a big, big world.
เออยังไม่ได้ถามเขาเลยว่าเขาอยากดูหรือเปล่า อยากดูพี่กันจีบจอยหรือเปล่า พี่กันไม่ได้จีบ
จีบ จีบ
ฮะ
นี่จีบอยู่
ไม่อย่างเลย
แต่ว่าจีบไม่เก่งจีบไม่เป็นแต่ว่ากำลังจีบอยู่กำลังฝึกวิชา
ติ๊ก คนรักกี่โมงแล้วนะ 4 ทุ่มแล้ว
กำลังจีบ
4 ทุ่ม ถ้าจะไปซื้ออะไรในเซเว่นก็ไปซื้อนะครับ ถ้าจะไปซื้ออะไรในเซเว่นไปซื้อนะครับ พี่เน่ผู้ไม่เคยรู้จักเซเว่นกับโลตัส1 เดือนเต็มๆมันไม่เคยไปเซเว่นมันไม่เคยไปโลตัสนี่
เมื่อกี้คิดว่ามีน้ำแข็งก็เลยไม่ซื้อมา
พี่กับเบียร์นะหิ้วตะกร้ามาตะกร้าหนึ่งแผงไข่อีก
ทำไมอ่ะ
ไม่ทุกคนกำนัน
ข้างหน้าแขวนเต็มมันไม่
ไม่รับรักก็ไม่เป็นไรแต่ว่ากำนันบอกว่าจีบได้แค่นี้ก็พอแล้ว อย่างน้อยกำนันก็ให้เราจีบ เรามีหน้าที่จีบ
กำนันเปลี่ยนเรื่องจริง
ย่ามีคนเอาไปลง TikTok จริงด้วยเฮีย
มาขาดใจขอสองลบไปหัวใจดวงนี้ขอสามห้าเขาไม่ยังมีขอสี่มาตัวหักแค่ จีบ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  บอกครูไลฟ์หน่อยครูนั่งกับเพื่อนละครับเดี๋ยวพรุ่งนี้น้องมีไลฟ์ไม่ไปกดอะไร ครูจะไลฟ์อีกไหมไม่ไลฟ์แล้วเนาะวันนี้ ไม่ไลฟ์ละค่ะ จะเบ้นเกมแล้วเบ้นยังอยู่ดีไหมน้อง ถ้าเบ้นยังอยู่ดีไหม
ยิ้มเลยพี่โจ๊ ทุกคนอย่าเอาไปลง TikTok ดิไม่ใช่อะไรหรอกคือเราไม่ได้ว่าอะไรเนาะคือแบบคนที่ว่าคนอื่นที่ว่าเขาไม่ได้อยู่ในไลฟ์อ่ะเขามาดูเขาจะเข้าใจผิดเข้าใจไหมแล้วมันละเอียดอ่อนเรื่องแบบนี้
เบ้นจริงจังนะเบ้น
ก็เข้าใจทุกกันแล้ว
มีคนเอาไปลง TikTok 3 คลิปแล้วแท็กผมมาเมื่อกี้
ก็เข้าใจทุกเลยแหละของเป็นประธาน
ทุกคนอย่าเอาไปลง
แบบนี้ถูกแล้วถูก
TikTok ไม่
ลงได้นะคะทุกคนทุกคนคิดถูกแล้วค่ะ ลงได้เลยค่ะ
ไอ้ยะ
ทุกคนลงได้นะที่เราจีบกันนั่นน่ะ
ทีใครทีมัน
เนาะ ทุกคนลงเยอะๆนะที่เราจีบกันนั่นน่ะ
รู้จักคำว่าทีใครทีมันไหมคะ รู้จักไหมคะเบน
ทุกคนต้องเอาไปลงเยอะๆที่เราจีบกันนั่นอย่างเงี้ยทุกคนเขาได้รู้ว่าเราจีบกันนั้นอยู่
เข้าเรื่องตัวเองตลอดเลยนะพี่การ
ก็ต้องคุยเรื่องของเราไหมอ่ะ จะคุยเรื่องของได้ยังไงอ่ะ เออก็อยากคุยเรื่องของเรา
อย่าดูเลย จะดูทำไม ตบปากเลยดุน้อง
ก็เป็นการอยากแรกอยากคุยเรื่องของเรา อ๋อยังใช้คำว่าเราไม่ได้เพราะกำลังจีบอยู่
เจ็บฮักย้อนคนใจร้ายพี่ลุพี่แม่ลุงแม่ลุงแม่ลุงสวัสดีครับ
คนผมให้
ค่ะ
ทุกคนผมให้ไม่เกิน2 เดือนพี่กันกับพี่จอยจะได้คบกันเดี๋ยวผมจะทำผมจะเป็น
แกเนี่ย
พนันไหมล่ะ
กามเทพเอง
พนันไหมล่ะ
ไม่มึงอย่าไปนั่นเลยมันจริงจังไอเบอร์
ไม่เอาไม่ ไปนั่น
มันจริงจังไอเบอร์
ไม่ไปนั่นโอเคไม่ยุ่งแล้วไม่ยุ่งแล้วไม่ยุ่งแล้ว
ไม่เอา ไม่เอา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 
พี่เบนเช็ค FC บอกว่าพี่เบนเช็คใหญ่แล้วเช็ค TikTok ใหญ่แล้ว
ไม่หรอกคนที่ว่าอยู่ในไลฟ์เขารู้แหละว่าเราหยอกอะแต่ว่าคนที่ไม่ได้ดูไลฟ์อะไรแบบนี้ขี้เกียจไปตอบเดี๋ยวคดีมันปัญญา
ไม่อะไรมันก็ต้องเป็นไปตามนั้น
เออภาพมันฟ้องเนาะ
พี่จอยได้เลยพี่จอยจำไว้นะ
ได้ ที่ใครที่มันไง
วันพระไม่ได้มีหนเดียว ได้
ไม่รู้ว่าเลย
แต่กันไม่เคยแต่ว่าพี่กันไม่เคยแกล้งกำนันเลยนะ
ได้ใช้
ที่บอกไปทุกอย่างก็คือเรื่องจริงชอบก็คือชอบชอบจริงๆจีบก็คือจีบอยากจีบจริงๆไม่มีใครก็คือไม่มีใครไม่มีใครจริงๆ
ไม่มีคนเดียวมีหลายคน
ผมมีคนเดียวผมมีในหัวนี่เป็นไอดอล
ครับ
เมียแปด
ผมนี่เมียแปดครับคนยาวเมียแปดกับผมอ่ะ
แบ่งใครก็แบ่งได้อย่าแบ่งเบียร์นะนี่
เฮ้ย
มองตาหน่อยได้ไหมอ่ะ
นี่วิ่งไปดับเทียนพายดิวิ่งเลยวิ่งเลย ไฟไหม้ <laughs> แล้ว ลืมไหว้พระตะกี้ขึ้นมาไหว้พระแล้วจุดเทียนไว้นานแล้วเนี่ยเป็นชั่วโมงกว่าเลย
หนูว่าละลายหมดเรียบร้อยแล้ว
เขินเทนพี่ลุง โต้งเมียเป็ดพี่การอายุ28ครับ
28ครับ
พี่การอ้อนเก่งพี่การอ้อนเก่งไหม FC ถาม
ไม่เก่งครับ
ไม่ขี้อ้อนหรอ
พี่กันจะอ้อนเก่งก็ต่อเมื่อคนนั้นหน้าอ้อนอ่ะอย่างที่กำนันอ่ะแบบกำนันคิดถึงเราไหมอ่ะ กันคิดถึงกำนันเนาะ
ดูน้อง ดูน้อง
หนูจะคิดว่าหนูไม่ได้ยินแล้ว
นอนน่ารักจะตาย อืมคิดถึงไหมคิดถึงกันบ้างไหม
ปีที่อ๋อ
คิดถึงไหมครับ
เหรอ
พี่การอย่าแววดิ
โอ้คิดถึงกำนันเนาะ เออก็คิดถึงกำนันจริงๆเวอร์
ไปหลังแมวเป็นหน้าที่ของเรา เดี๋ยวเราจะเคลื่อนเอง
ทุกคนเอ็นดูใช่ไหมเห็นไหมมีแต่คนบอกว่าเอ็นดูพี่กันนี่กำนันไม่เอ็นดูเราเลย
พี่มีนา พี่มีนามีแฟนยังครับ
ยังค่ะ
โสดยังไง
สด
ตรวจยังไงแม่อด
<laughs>
แต่มันก็ต้องอดบ้างแหละนะ
คนมันโสดอะนะ
พี่กันชอบความรู้สึกของคนสองคนจีบกันนะจริงๆอ่ะจริงๆก็ไม่ได้อยากรีบเป็นแฟนนะทุกคนแต่ว่าชอบเวลาจีบอะรู้สึกว่ามันฟินดีว่ะเวลาจีบใครอะเนาะ
มันเป็นพลังบวกมันเป็นพลังบวกให้
ถ้าเป็นแฟนอ่ะถ้าเป็นแฟนอ่ะมันก็จะเป็นอีก feel หนึ่งใช่ไหมอีก feel ไปเลยอ่ะแต่ว่าเวลาเราจีบใครสักคนหนึ่งอ่ะมันจะเป็น feel แบบ น่ารักอ่ะเออมันไม่เหมือนกับเป็นแฟนนะ
โอเคโอเคอันไม่ต้องเป็นแฟนกับพี่สาวผมนะ
<laughs> ไม่ไหนว่าไอ้ผมก็ชอบอยากเป็นแฟนกับปิดจอยและแต่ว่าตอนจีบนี่ก็ยังดีอยู่ก็เมื่อไหนว่าจีบคู่เบียร์นั่นแหละมันต้องใช้เวลาไง
ใจไม่ฟันนะ
ไหนว่าต้องเข้าข้างผมนะ
ตีบีบ็อกเนี่ยเบียร์มีฟันทางบ้านผีมีฟันไอแปด บีเอ็มไอแปด
น่ารักขอบคุณค่ะ
พี่นี่ติ๊กตอกโรงงานหรือโรงงานน้ำตาล ตอนจีบใช่ตอนจีบมันตื่นเต้นไหมมันก็เป็นปกติแต่ต่อไปอ่ะ
ใช่
จะหวานหรือจะขมมันก็จะแบบ ค่อยว่ากันมันก็มีอยู่แล้วล่ะขมอ่ะ
อ่ะ คนจีบกันอ่ะเวลาเจอหน้ากันมันก็จะตื่นเต้นมันก็จะพูดไม่ออกใช่ไหมแต่คนเป็นแฟนกันแล้วอ่ะเจอหน้าก็ปกติไหมอ่ะก็อาจจะมี moment หวานๆนะ
ใช่ อืม อืม แบบมันก็ต้องมีเออ
แต่มันก็ไม่เหมือนตอนจีบหรอก
มันก็มีตีกันบ้างแน่ๆอ่ะ ถ้าไม่ตีกันลูกก็ไม่เกิด
อยากใส่เดี่ยวกับคนที่อยู่ในใจเธอเดะ เอ๊ะ ทำไมเป็นเรานะ
หมดหัวใจ เวลาจะหมุนไป แต่หัวใจ ของเราไม่เปลี่ยนแปลง เป็น ดังโชคชะตา สบตาเท่านั้น รู้เลย
Not a big, big thing.